สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับนี่ครับ วันนี้ ไม่มีอะไรทำครับ เคลิ่งป่า เคลิ่ง นะครับ เอา 200 รุ่น 7 มาทำงานให้พี่ๆน้าๆได้ดูนะครับคันนี้ 200 รุ่น 7 นะครับ ราคา 900,000 บาทนะครับ ราคา 900,000 บาทนะครับ มี 2 คันนะครับ มี 2 คัน มี 2 คันนะครับ ราคา 900,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 700,000 นะครับ ดาว 200,000 บาทนะครับ ฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ 5G ยังอยู่นะครับ ใครหาอยู่ฮิตาชิ 5G นะครับ อยู่นู่นนะครับฮิตาชิ 5G 5G นะครับ 1,180,000 บาทนะครับฮิตาชิ 5G คันนี้ก็ 200 รุ่น 7 ให้ดูการทำงานนะครับ ให้ดูการทำงาน ไม่มีควันเลยนะครับ เดี๋ยวจะ เคลิ่งนะครับ เคลิ่งไว้ทำที่จอดรถนะครับ หรือว่าไว้ ให้พี่ๆได้มาลองรถนะครับ มาขุดดูมาลองระบบดูนะครับ ว่ามัน smooth หรือตามที่ ลูกค้าได้ลองไหมนะครับ เนี่ย คันนี้ก็สีเดิมนะครับ มีอีกคันหนึ่งทำสีกับคันนี้สีเดิม เผื่อท่านไหนชอบ รถทำสีหรือรถสีเดิมนะครับ ลองมาดูได้ โอ้ ขุดตอนะครับวันนี้มา ใครยังหารถอยู่ก็ลองมาดูได้ครับ200รุ่น 7นะครับ มี2คันนะครับ มี2คันให้เลือก มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ โกเบโกมาสุนะครับ ฮิตาชินะครับ วอลโวหรือว่า ซานี่นะครับ ก็มีนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาด หารุ่นไหนอยู่ก็ลองโทรสอบถามได้ครับ ใครหารถประมาณนี้หรือว่าราคาไม่แพงมากจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ออกรถใหม่ถ้าคนมีตังก็ออกได้ครับออกได้เลยไม่ว่ากันครับ ถ้าว่า หาพอได้ใช้งานนะครับ คันนี้ก็700,000ไอ้ถ้าจัดไฟแนนซ์700,000ก็ส่งอยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาท ประมาณ17,000 18,000ก็ น่าจะประมาณ17,000 18,000ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ17,000ประมาณนี้แหละ ใครหาอยู่นะครับส่งสบายๆนะครับ หน้าแล้ง ทำงานไว้จ่ายหน้าฝนก็ยังทำได้นะครับหน้าแล้ง ทำงานเก็บเงินไว้จ่ายหน้าฝนก็ยังทำได้นะครับเพราะว่าส่งแค่หมื่นกว่าบาทนะครับ หรือใครมีทุนก็ ซื้อป้ายแดงก็ได้ครับไม่ว่ากัน เป็นสิทธิของท่านนะครับ 200รุ่น7 200รุ่น8ก็มีนะครับใครหาอยู่เนาะ Super X ก็ยังอยู่นะครับ Super X นะครับ คันที่มาใหม่ก็ยังอยู่นะครับ โอ้น้ำมันหมด เฮ้ยน้ำมันหมดนะ โอ้น้ำมันหมดบ้างนี่ เฮ้ยน้ำมันหมด โทรหาจันศักดิ์โทรหาจันศักดิ์ โทรหาจันศักดิ์ น้ำมันหมดนะครับเคลิงยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยน้ำมันหมดแล้วโอ้ โอ เค น้ำมันเหลือน้อย โอ้ ดับกามือ ตัวหาจันศักดิ์สองโดส ฮะ ตัวหาจันศักดิ์สองโดสพี่ ดีมาก นี่ครับ ช่วงล่างโซ่หนาๆนะครับ โซ่หนาๆเลย โซ่หนาๆลิงหนาบูทเต็มนะครับ บูทเต็ม นี่ครับ sprocket นะครับ ฟิล์ม ดำๆเลยนะครับ สวย
ระบบดีมาก
ๆระบบดีมากช่างทำการ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ น้ำมันหมดเดี๋ยวเอามาเติมนะครับดูปั๊ม นะครับปั๊ม เปลี่ยนสายนะครับเปลี่ยนสายตัวนี้2เส้น นะครับ2เส้นแล้วก็ ช่างมาทำการเซตระบบให้นะครับ นี่ครับ ช่างมาทำการเซตระบบให้ ดูฟิล์ม โซ่เต็มนะครับโซ่เต็มบูท โซ่หนาบูทกลมนะครับ ดูฟิล์ม นะครับ ดูฟิล์มนะครับ ล้อนำอยู่ในซอง นะครับ หนาๆเลยโซ่ ดูใบแท็กนะครับ ใบแท็กหนาๆคมๆนะครับ เต็มๆนะ ราคาแค่ 900,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ 700,000 นะครับดาว 200,000 บาทนะครับ หรือใครอยากดาวสักครึ่งหนึ่งครับ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทก็ไม่ต้องใช้คนค้ำครับส่งสบายๆ10,000 กว่าบาทนะครับ นี่ซีเรียนนะครับ ซีเรียน 71,000 นะครับ ใคร เครดิตไม่ดีหรือ ก็ออกรถได้นะครับ ไม่เช็คเครดิตนะครับ ให้แต่มีเงินดาว มีคนค้ำที่ดีนะครับเนี่ย ภายใน สวยๆเลย แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็นระบบดีเลย เนี่ยภายในสวยๆเลย หรือใครอยากดาว 200,000 นะครับมีคนค้ำก็ได้ครับมีคนค้ำ สัก1คน2คนนะครับ มีคนค้ำที่ดีนะครับ มีคนค้ำที่ดีนะ <coughs> บูมอาร์มไม่มีร้าวแตกครับบูมอาร์มไม่มีร้าวแตก200รุ่น7ก็นานๆมาทีครับ ส่วน200รุ่น7ก็นานๆมาทีนะครับเพราะว่า ลูกค้าก็หากันเยอะพอมาแล้วก็ไม่มีคนมาดูนะครับ เนี่ย พอขายหมดแล้วก็โทรถามกัน เจ้าละวันเลยนะครับ ใครจะมาดูรถก็ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยครับเบอร์โทร 0623388688 นะครับใครจะมาดูรถก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์นี้แล้วก็ ใครจะมาสมมติว่าท่านจะมาดู มาพรุ่งนี้นะครับคุณท่านก็นัดมาเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปทำธุระข้างนอกไม่ใช่ว่า นัดแล้วว่าจะมาดูรถพรุ่งนี้บอกแล้วว่ามาดูรถพรุ่งนี้ เราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกจะไม่ได้ออกไปทำธุระข้างนอกครับก็รอรับลูกค้าและทีนี้ ลูกค้าก็ไม่มาก็ไม่บอกนะครับว่าไม่มาดูรถนะครับ เราก็ ว่าจะไม่ได้ไปทำธุระข้างนอกนะครับ ว่าดูอยู่ต้อนรับลูกค้า นะครับว่าเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่ค่อยมี คนอยู่นะครับ ลูกค้าไม่มาก็ไม่ยอมบอกนะครับว่าไม่มานะครับ ถ้าท่านไม่มาก็อย่างน้อยก็ทักบอกในไลน์ก็ยังดีครับว่าไม่ได้มาแล้วนะเสีย นะครับว่าไม่ได้มาแล้ว ไว้นัดวันหลังนะครับเดี๋ยวผมติดธุระทำนู่นทำนี่แต่นี้มานัดว่าจะมาแต่ก็ไม่มานะครับ ก็เราก็เสียเวลาไปทำธุระอย่างอื่นนะครับว่าจะไปก็ไม่ได้ไปนะครับ2โดสจ้าง น้ำมันมาแล้วนะครับ ไม่ใช่โอลิกนะครับโซล่า <laughs> 2โดส เนี่ยครับ คันนี้ก็ 450,000 คันนี้ก็ 750,000 750,000นะครับ คันนี้ฮิตาชิ ฮิตาชิก็ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ 5G นะครับคันนี้โซ่ใหม่เลยเปลี่ยนโซ่ใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงล่างเต็มแน่นอน คันนี้ 1,180,000 บาท ตัวไหนพี่ จัดไปลองใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา ลองแล้วก็ลงอีกได้ งานนี่มีทั่วภูหักเลยอ่ะ เติม2โดส น้ำมันหมด เคลิ่งให้ตะขาวอ่ะ นะครับ ใครอยากดูก็ลองมาดูรถได้ครับใครหารุ่นไหนอยู่ก็ ลองโทรสอบถามได้ครับ เหมือนเดิมครับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับมีรถเก่าอยาก ให้เราประเมินราคาคุยราคากันได้ครับอยากขาย หรือท่านอยากเลิกกิจการอยากขายก็ ลองโทรสอบถามดูได้ครับ อยากขายรุ่นไหนอยาก ขายรุ่นไหนขายเท่าไหร่ราคาคุยกันได้ราคาขายกันได้ก็ คุยกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับฝากกดติดตามเพจเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลง ในเพจเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ